อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
อ๋อสิ่งหรือเปล่า
โยงไปไหนชอชิงอยู่ไหนโยงไป นี่ไหนอีกรอบหนึ่งดิ อีกรอบหนึ่งเร็ว
ตั้นต้องให้ป๊าป๊าบอกครับไม่บอกตั้นทำเองได้เนี่ยตั้นไม่บอกอ่ะตั้นให้ดินสอให้เขียนเลยอ่ะดินสอให้เขียนเขียนเองเลย
ต่อไป โยง โยงเลย
อ่ะป้าดูทำเองอ่ะ ทำเองนะป๊าป๊ามันไม่พูดแล้วอ่ะทำเองสิ
โยง เก่งที่สุด
โอ้เก่งมากให้ไป10 คะแนนเลย
เอาไปเลย10 คะแนนได้เลือกตามแรก่
เย่เย
ต่อไปนะ
โอเค
อีกตุ๊บหนึ่ง เร็วอีกตุ๊บหนึ่ง
อ่ะ
นี่ตัวอะไรหนูชี้หนูไหนหนูจำคอควายหนูโยงมาดิคอควายอยู่ไหนหนูโยง
เอาไป
จะได้ไหม
หัวตาย
หนูโยงมาดิเอานิ้วโยงก่อนนะเอานิ้วโยงก่อนหนูจะได้ไม่เลอะคอควายอยู่ไหน
ของเด็ก
เอาคอควายโยงมาโยงมาไหน
นี่เหรอ
ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่
นี่เมื่อกี้ไม่ใช่ใช่ไหมเอาคอควายหนูดูดินี่ตัว
คอควายตรงโค้งคอควายโค้งเห็นไหมคอควายโค้ง
ควายอยู่ไหน นี่ อาชีโยงมาเอานิ้วโยงมาก่อนเอานิ้วโยงมาก่อนดูดิถูกไหม
อ่
เอาดินสอลากตามมา
อย่าเพิ่งลากให้ครบทุกตัวก่อนลากทีเดียวทำทีเดียวเหมือนเมื่อกี้
นี่อะไร
ขอไข่
ขอไข่อยู่ไหนหนูดูไหนตัวไหนขอไข่โยงมา เอานิ้วโยงมาก่อนเร็ว ขอไข่หนูอยู่ไหนเอานิ้วโยงมานิ้วโยงมาที่ขอไข่
อ่า
อันนิ้วโยงมาที่ขอไข่หนูโยงมาขอไข่อยู่ไหนอ่ะ
ไหนไหน
ไม่รู้ขอไข่อยู่ไหนหนูโยงมาดิ
หาข้อไข่ให้เจอก่อนคออยู่ไหนอ่ะ
หาของมาดูไม่ต้องมองหน้าป๊าป๊าลองนี่
หาข้อไข่ให้เจอก่อนเออ
หามา นี่ตัวอะไร
กอไก่
กอไก่
โยงมาอันนี้
ตัวไหนใช่ครับ
นี่ตัวอะไร
กอคน
คอคนอยู่ไหน
นิ้วโยงมาขอนิ้วโยงมาขอคนอยู่ไหนเดี๋ยวจะอยู่
อยู่ไหนอยู่ข้างล่างไงคอควายหัวแตกใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมเออ
เนี่ยดูดูหนูดู นี่ตัวอะไร
ขากวด
คอคนอยู่ไหน
นิ้วโยงมาขอขวดอยู่ไหน
ขอไข่ที่เรียกว่าเหมือนเมื่อกี้นั่นมันคอควายแล้ว
เอาเหมือนเมื่อกี้ อยู่ไหน
ไม่นี่ขอขวดตัวนี้เดี๋ยวผมผอมขอไข่หัวแตกใช่ไหม
เอาใหม่นี่ตัวอะไร
อืม
เอาใหม่
จำไม่ได้เลยจำไม่ได้ทำไม
ยัง